สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีกันย์ธาตุดินนะคะ คลิปทั่วไปประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ เรามาเข้าเรื่องของชาวราศีกันย์กันเลยนะคะว่าเจ้าชะตาราศีกันย์เนี่ยตัวตนเขาเป็นเช่นไรบ้าง ตัวตนของชาวราศีกันย์เนี่ยเขาเรียก The Fool นะคะ The Fool เนี่ยก็จะหมายถึงการใช้ชีวิตแบบเสี่ยง คิดแปลกๆ มีความคิดแบบนี้แล้วบรรเจิดสำหรับตัวเขา เป็นผู้ชายที่อายุไม่ได้มากนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ คือดูจากการคิดดูจากไพ่แต่ละตัวแต่ละตัวของเขาเนี่ยคือเขาใช้ชีวิตแบบหวาดเสียวมาก เขาไม่ได้จะปลดปล่อยชีวิตเขานะ แต่เขาจะใช้ชีวิตที่แตกต่างจากชาวบ้านชาวเมืองเขาไป การที่เขาใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ย มีความฝันที่มันมันเป็นจริงอะนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มากระทบเนี่ยคือเจ็ดถ้วยเกี่ยวกับความโลภ ความที่อยากได้ไปซะทุกอย่าง เห็นแก้วแหวนเงินทองที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะคะ เลือกไม่ได้อารมณ์แปรปรวนมากอย่าง แล้วก็เป็นคนที่มีกิเลสอยู่ในใจตลอด เป็นคนที่จิตใจเรรวนประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะถึงมันไม่มีที่ต้องการก็จะไปหามาอีกแล้วมาวาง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 แล้วจะได้เลือก แล้วพอหามามากมายก็เลือกไม่ถูกอีกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ละโมบ เป็นคนที่จิตใจไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอย อยากได้มันไปซะทุกอย่างเลย ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้เป็น Devil Devil ในที่เนี้ยมันอยู่ในสิ่งที่เขาคาดหวัง กิเลสตัณหาของเขาเนี่ยมันสูง ความอยากได้ใครดี ตัวนี้เป็น Devil ที่มันอยู่ในอารมณ์อยู่ในความคาดหวังของเขาเลยว่าเขาจะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขาคิด เขาจะต้องเป็นคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ในลักษณะของสีเทาหรือว่าในลักษณะของไม่โปร่งใสก็แล้วกัน พอตัวนี้มันขึ้นที่อยู่ที่ความคิดหวังของเขาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีความสุขแล้วมีความสดใส มีความคิดลองผิดลองถูกด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กที่หน้าตาดีนะ ผู้ผู้ชายคนนี้เป็นเด็กที่หน้าตาดี จมูกจะโด่งๆหน่อยนะคะ ผู้ชายคนนี้แล้วมาดจะดีมากเลย สมสมส่วน เป็นผู้ชายที่สูงแล้วก็สมส่วนอะตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาจะต้องหน้าตาดีมากๆเลย หน้าตาหล่อเหลาทีเดียวเลยนะคะ หุ่นพอดีเลยอะแล้วจมูกเขาจะโด่งๆ จมูกเขาจะเป็นสันหน่อย เอกลักษณ์ประจำตัวเขาเมื่ออดีตที่ผ่านมานานแล้วนะคะ เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วเป็นคนหน้าตาดี จมูกโด่งอย่างที่บอกนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้เองเขาเจอกับพระราชาถือดาบเนี่ยก็หมายถึงว่าเจอกับคนที่คิดแบบผู้ใหญ่แล้วก็ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าคนนี้นะคะตัดสินน่ะเขาจะเชื่อผู้ชายคนนี้เขาจะเชื่อเลยว่าอืมใช่พวกนี้เขาวิเคราะห์มาดีแล้วเขาทำมาดีแล้วเออมันถูกเขาจะเจอกับคนแบบนี้มาเมื่อไม่นานมานี้แหละเขาจะเจอกับคนอย่างเงี้ยเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้สองไม้เท้า ก็จะบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้คู่ธุรกิจ แล้วก็เข้าขากันมากเลย คู่ธุรกิจคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคู่ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิง แต่ว่าจะทำงานด้วยกันอย่างแบบว่าชนิดที่เรียกว่า บอกซ้ายก็ไปซ้ายบอกขวาก็ไปขวาแล้วทำงานด้วยกันแบบเจริญรุ่งเรืองอ่ะทำงานด้วยกันเหมือนบัดดี้ที่ดีต่อกันไม่ขัดซึ่งกันและกันและทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นราบเรียบเนี่ยค่ะคุณจะได้เจอเหตุการณ์เนี้ยเร็วๆเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าคลิปเนี้ยออกไปเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าคุณจะเจอหรือยังหรือว่ายังไม่เจอถ้ายังไม่เจอก็รอหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็จะเจอคู่ธุรกิจแต่จะไหวเหรอคะคุณคิดเรื่องไม่ดีเลยเรื่องไม่โปร่งใสเรื่องสีเทาเรื่องของกิเลสตัณหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นราคะมนต์ดำหรือว่าสิ่งที่มันไม่โปร่งใสเช่นสีเทาสีดำได้หมดเลยนะคะเป็นอะไรที่ไม่โปร่งใสเลยธุรกิจมืดซึ่งมันแตกต่างกันหน้าคุณมากเลยนะเป็นหนุ่มมานี่ก็เลยจะ ยโสหน่อยนะคะท่าทางคุณน่าจะยโสหน่อยๆมีท่าทางบอกไม่สนใจใครสนใจแต่ตัวเองและความคิดของตัวเองเท่านั้นต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากแก้ไขได้พระราชาถือไม้เท้าบุรุษผู้มีความรู้ ผู้มีพลังที่ชัดเจนความมั่นคงร่ำรวยทำไมถึงอยากแก้ไขกับบุรุษที่มีความรู้ล่ะคะ คุณอยากจะไปทำอะไรเขาเหรอคะแนวทางแก้ไขได้อัศวินดาบก็หมายถึงว่าคือที่เขาอยากแก้ไขเนี่ยคือผู้ชายคนนี้อยากจะแก้ไขตัวคุณที่คุณมีอารมณ์ร้อนคุณอยากจะเป็นบุรุษผู้ มีแต่ความเจริญงอกงามคุณก็ต้องไปชำระล้างจิตใจคุณนะคะที่มันคิดแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ยออกไปนะคะแล้วคุณก็ไปตัดอารมณ์ร้อนตัดอารมณ์วู่วามตัดอารมณ์ที่อวดเก่งของคุณอะออกไปซะทิ้งไปซะแล้วคุณก็จะเป็นหนุ่มผู้ที่เป็นพระราชาถือไม้เท้าได้เช่นกันอยู่ตรงไหนก็งอกงามตรงนั้นอยู่ตรงไหนก็เจริญตรงนั้นเนี่ยค่ะถ้าคุณเป็นคนดีถ้าคุณคิดลองที่จะให้ออร่าดูว่าคุณคิดยังไงแบบไหนออร่าก็จะบอกไปเลยว่าจิตใจของคุณเนี่ยคิดแต่เรื่องสีเทาสีดำอารมณ์คุณจะร้อนแล้วคุณหวังแต่จะมีฐานะที่มั่นคงแต่ผลสรุปของคุณเนี่ยมันคือแปดดาบปัญหามันจะล้อมทุกด้านเลยถ้าคุณคิดอย่างนี้นะคะมีแต่เรื่องของกามราคะแล้วก็เรื่องของสีเทาสีดำเอาเหอะเรียกว่าธุรกิจมืดกันละกันหรือไม่ก็คุณใสก็ได้อ่ะตามนี้ก็ได้กันนะคะมันได้หมดเพราะมันหลายคนไงคะมันอาจจะเป็นคนหลายคนบทสรุปได้แปดดาบหมายถึงปัญหาจะลุมล้อมคุณทุกทิศทุกทางจนคุณหาทางออกไม่เจอแล้วก็คุณก็จะกลัวกับการเปลี่ยนแปลงรอคอยความช่วยเหลือจากผู้อื่นเนี่ยสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้นะคะชาวราศีกัน ผลสรุปของคุณอ่ะมันบอกไปเสร็จเลยว่าคุณจะหาทางออกไม่เจอ คุณจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น คุณจะรอให้คนมาช่วยเหลือคุณ ใครจะมาช่วยเหลือคุณล่ะคะ ในเมื่อคุณโดนแปดดาบล้อม และแปดดาบเนี่ยคือปัญหาที่คุณสร้างเอาไว้ ดังนั้นในความคิดของคุณเนี่ยมันเป็น Devil เออ คุณคิดหวังเอาไว้เลยในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ชั่วร้าย มันจะอยู่ในหัวคุณหมดเลยอะ สิ่งที่ไม่ดีอะ หรืออีกอย่างคือคุณกำลังคิดจะทำอะไรที่ไม่ดีอยู่ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คาดหวังอะ มันได้ Devil Devil เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามหรอกนะ Devil เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่มาบอกแล้วว่า เนี่ยฉันมาทดสอบทดลองคุณว่าคุณเนี่ยจะตกกิเลสหลุมนี้ไหม คือมาพิสูจน์เราเลยตรงๆเลยตัวเนี้ยนะคะ Devil เนี่ยมันจะมีสองอย่าง ถ้าการทั่วไปการทำงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นความรักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่เราให้ระวังทั้งสองอย่าง พอ Devil ขึ้นปุ๊บมันต้องไม่บริสุทธิ์แน่ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือจะเป็นทั่วไป นี่ออร่าอ่านทั่วไปอยู่ คิดไม่โปร่งใส คิดแต่เรื่องสายดำสาย dark สายที่ไม่ถูกต้องอ่ะ สายที่อยู่ใต้ดินถ้าเล่นของก็เล่นของได้เลยอ่ะ เป็นแบบพวกพ่อมดหมอผีดิดน้ำมันพายทำให้ลุ่มทำให้หลงทำให้รัก แต่ไม่ใช่ราศีกันทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะมาใต้คลิปอีกว่า โอ้โห สงสัยจะเกลียดคนราศีกันนะสิ เมื่อคุณตื่นคุณรู้ คุณจะรู้เองแหละว่าออโรราคนนี้เป็นผู้ที่หวังดีสำหรับคุณ อย่าให้คุณเดินไปในทางที่ถูกต้อง อย่าให้คุณรู้ว่าชีวิตมันมีค่านัก อย่าให้มันพลาดซะตอนนี้ เพราะบทที่เวลามันพลาดไปแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะกลับตัวเนี่ย โอ้โห คุณเอ๋ย ฝ่ามันจะฟื้นเนี่ยมันนานสุดๆไปเลยนะคะคุณ มันไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ออร่าทำมาเนี่ย อารมณ์ไพ่แต่ละอารมณ์ไพ่เนี่ยก็ ก็ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ชม และส่วนรวมที่เขาได้ตรงนั้น คุณจะได้รู้ว่าสังคมจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างไงคะ เราจะได้ไม่เป็นทาสของสื่อ สื่อที่หมายถึงว่าสื่อที่ไม่ดี สื่อที่แบบมอมเมาประชาชน สื่อที่ทำแต่เรื่องไม่ดีอะค่ะ แล้วคุณจะต้องรับกับตรงนั้น ออร่าก็เลยมีหนึ่งทางเลือกให้ทุกคนได้เลือกในช่องของ AURORA TAROT นี่คือชีวิตจริงของคนนะคะ ที่คุณจะต้องเดินและเจอ แล้วคุณจะต้องแก้ไขเป็นรักสามเศร้าอยู่ตลอดเวลา มันก็สามเศร้าไปจนฝังในจิตใจของเด็กรุ่นใหม่ว่าโอ้มันต้องสามเศร้า มันต้องแย่ง มันต้องนั้นถึงจะเท่ มันต้องอุ้ยแล้วให้เมียหลวงเนี่ยมันจมไปเลย เราเมียน้อยเราต้องยืนขวางหน้า อ่ามาพูดถึงเรื่องเมียน้อยอีก คือออโรราเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับเมียน้อยเลยนะคะ บอกตรงๆคือบอกตรงเลยนะว่าไม่มีอะไรไม่มีความเจ็บแค้นแบบที่คุณเขียนกันมาเนี่ยออร่าบอกตรงๆนะนะว่าไม่ไม่มีทางไม่มีทางเลยนะคะ แต่ว่าออร่าเห็น ผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงของเราเนี่ย อายไม่กล้ากลัวทำไมอะคะสามีก็สามีคุณอย่างเงี้ยโดนเขาแย่งโดนเขาฉกทำไมคุณไม่พัฒนาตัวคุณเองก่อนที่มันจะเกิดคุณจัดการเลยเขาป้องกันของเขาดีมากเลยแล้วเขาคุยกันเห็นไหมคะผู้ชายก็ดีมากเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าผิดพลาดไปแล้วเราคุยกันหรืออะไรกันแล้วมันตกลงกันได้ที่ตรงกลางวินวินเสมอกันนี่เขาเรียกอยู่เป็นไงคะคนฉลาดเนี่ยชอบการ ตัดสินใจที่จะเปิดหน้าออกมาแล้วโชว์ออกไปเลย อย่าได้หงอ อย่าได้ยอม อย่าได้ โอ้โห เขาเด็กกว่าเขาเด็กแล้วมันก็แก่ คุณอย่าไปซีเรียสมันเลยค่ะ ไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ เด็กกว่าแล้วมันดีอะไรอย่างที่คุณคิดกันหรอกจริงๆ เอาจริงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วถามว่าผู้ชายชอบอะไร ผู้ชายชอบกลิ่นใหม่ๆ กลิ่นใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วคุณนะทำไงให้มันกลิ่นตัวคุณใหม่ๆตลอดเวลาไหมจัดสิคะ ถ้าคุณเต็มใจจะทำถูกไหมคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไร มันเป็นของเล่นของเขาก็ต้องตกลงกันให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนฉันไม่ได้ไม่ได้ คุณก็ตามจิกตามตื้อพากันเข้าวัดทั้งครอบครัวไปเลย อย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีให้เราเห็นนะครอบครัวที่น่าจะสรรเสริญเนี่ยเอาออกมาเลยค่ะ ออกมาชมช่วยกัน ระเบื่อและไอ้ประมาณที่คุณทั้งหลายจะต้องมาจ้องแย่งจ้องฉกคนอื่นเขาด้วยวิธีสกปรกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย เออบางคนนะไม่แย่งสามีเนี่ย ก็เอาของมาป้ายเขา เอาของมาให้เขากิน ออดอ้อนนู่นนี่นั่นเปล่าจะเอาเงินในกระเป๋า ทีนี้คุณจะแต่งงานคุณเตรียมพร้อมเลยนะคะ เงินสักบาทไม่ต้องให้สามี เวลาเขาจะจะเลิกกับเราก็ให้เขาไปนะคะ ยาวไปแล้วเนี่ยราศีกันบ่นแล้วนะคะว่า คุณจะพูดอะไรนักหนาเข้าเรื่องได้แล้ว รำคาญจะดูไอ้เดวิลตัวนี้ อ่า ต่อนะคะ คืออันเนี้ยที่ออร่าพูดเนี่ยมันจบไปแล้ว เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือโดนแปดดาบ ตัวแปดดาบเนี่ยคุณรอความช่วยเหลือจากผู้อื่นอย่างเดียว เอาเป็นว่าณวันนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสี่ยงนะคะ ที่มันเสี่ยง ที่มันไม่ปกติ คิดแปลกกว่าคนอื่น คิดแย่กว่าคนอื่น คิดแล้วว่ามันดีเงี้ย มันจะไม่ดี มันจะไม่ได้ มันจะไม่ใช่ คิดว่าในใจว่าโอ้เดี๋ยวจะมีครอบครัวที่อบอุ่น บ้านช่องปักหลักปักฐานที่ครบครันเปล่าเลยค่ะ มันจะไม่มี เพราะว่าแค่ตัวคุณเองเนี่ย คุณยังใช้ชีวิตเสี่ยง แล้วคุณจะไปมีครอบครัว แล้วคุณจะรักษาครอบครัวคุณได้ไงคะ รักษาบ้านและที่ดินได้ไงคะ ใช่ไหม มันจะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่าตัวสรุปมันมาบอกว่าแปดดาบรอความช่วยเหลือคนอื่นอย่างเดียวเลย จบชีวิต เห็นไหมคะ เนี่ยวิธีการใช้ชีวิตเสี่ยงเสี่ยง คิดแตกต่างคิดว่าดีเหรอคะ ไม่ใช่ เราบอกแล้วว่ายุคนี้นะคะ คุณต้องคิดในกรอบ นอกกรอบได้เป็นบางอย่างเท่านั้นที่มันไม่ผิดปกติที่มนุษย์เขาคิดกันนะนะคะ ไม่ผิดกฎหมายถึงว่าไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดหลายๆอย่างนะคะ มันมีเยอะแยะไป เวลาเราพูดคลิปเนี่ยเราไม่สามารถจะ list มาได้หมดหรอกว่าเฮ้ยผิดอะไรมั่ง แล้วมีข้อไหนมั่งที่มันเลวอย่างเงี้ยเราเราไม่สามารถบอกคุณได้คุณต้องไปหาเอาเองค่ะ เพราะแต่ละคนแต่ละคนก็มีความชั่วความดีความเลวอยู่ในตัวนั้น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 แต่ละคนเหมือนกันร้อยคนก็ร้อยเลวแล้วร้อยคนก็ร้อยดีแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะมาให้ออร่าบอกว่าอุ้ยคุณดีอย่างนี้คุณเลวอย่างเงี้ยโอ้โหร้อยอย่างออร่า คงจะทำให้คุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นออร่าทำตามออร่าที่ออร่าต้องการที่จะทำและสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าแสงสว่างจากช่องออร่าเนี่ยมันมีจริง มันไม่ได้ให้แค่มานั่งวิเคราะห์ไพ่แล้วจบอ๋อตัวนี้ตัวนี้เพื่อที่จะเอาเรตติ้งของอ่าโฆษณา เพื่อที่จะให้คุณมากดติดตามแล้วฉันก็มีช่องฉันก็มีอันนี้ไม่ใช่นะคะเอาเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราทำต้องการให้ทุกคนไม่ว่าคุณที่เป็นพ่อแม่มาดูเนี่ยก็เอาไปสอนลูกได้ ก็จะบอกลูกได้จากที่เดิมกำลังจะดุลูกกำลังจะตีลูกเฮ้ยออร่าบอกว่าเฮ้ยอย่าใช้อารมณ์กับลูกไว้ คุณก็ต้องหันมาคุยกับลูกดีๆ เพื่อที่จะทำให้ลูกเนี่ยไม่รู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยวีนใส่เราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความอบอุ่นของครอบครัวเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณเป็นแม่เป็นพ่อเนี่ยคุณให้กับลูกให้เต็มที่นะคะ คุณอย่าขาดตรงนี้แล้วเด็กเนี่ยจะเป็นเด็กที่ดีในวันข้างหน้านะคะ นั้นออร่าฝากด้วยในคลิปของชาวราศีกันเนี่ยซึ่งเป็นราศีกันที่คิดพิลึกพิลั่น คิดพิเรนคิด อ่านะตามนั้นเลยที่ออร่าว่ามาแล้ว ฝากด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ